รับกี่ตัวดีคะมามาค่ะมาค่ะรับกี่ชิ้นดีคะปาท่องโก๋ T Ning in Germany สูตรง่ายๆนี่ เวอร์เวอร์อ่ะ นี่ค่ะ ชู กรอบนอกนุ่มใน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนยามเมื่อคืนนะคะ <laughs> ดึกแล้วค่ะสี่ทุ่มพอดี คุณสามีนะคะ ในช่างอยากทานปาท่องโก๋ คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าใครไม่มีที่ชั่งก็ใช้สามถ้วยตวงนะคะ ก็เอาถ้วยบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมของแป้งนะ ก็จะมีผงฟูนะคะผงฟูอ่าก็ใช้หนึ่งช้อนชา แล้วก็ยีสต์นะคะ เป็นยีสต์แห้งก็หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้ส่วนผสมของน้ำเราจะมาผสมน้ำกันก่อนนะคะ น้ำหนึ่งแก้วนี่แก้วชงโอวัลตินสมัยก่อนชงกาแฟนะคะ ใส่เกลือเกลือหนึ่งช้อนชาแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะทุกคน น้ำตาลสามช้อนชา ช้อนชา สามช้อนชา ไข่มะกวานก็ใส่ได้อีกนะโคเลโคเลเข้ากันนะคะ คนเข้ากันค่ะ คนไปเลย โอ้ รับอะไรดีคะ กาแฟเย็น ชาเย็น <laughs> เอาบแมน <laughs> คนไปค่ะให้ละลาย จากนั้นเราก็มาทำในส่วนของแป้งนะคะ ใส่ผงยีสต์ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย โคเลโคเลโคเล นะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูของเราลงไป โคเลโคเลคนเป็นกวงกลวงกลวงไว้ตรงนี้ ใส่ไข่ไก่ลงไป อันนี้ไข่ไก่นะคะ ที่เยอรมันไข่ไก่เปลือกจะมีสองสีนะ ทั้งสีขาวสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะทำการโคเรโคเรโดยใช้มือนะคะ กวนเข้าไปเลย คนไปในทางเดียวกันนะคะ แป้งจะได้ไม่สับสน ยีสต์เป็นสิ่งมีชีวิต <laughs> มันจะได้ไม่งง โอ้ ไปทางไหนดีนะคะ ก็จากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ ที่เราผสมเกลือ กับน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อืม กวนไปเรื่อยๆค่ะ แป้งบางส่วนมันก็ยังจะแห้งอยู่นะคะ เราก็ใส่ลงไป โอเค จะทำการให้แบบว่าเนื้อของแป้งนะคะ มันชุ่มๆนะ เราค่อยพักไว้นะคะ นี่เติมน้ำลงไปหมดเลย นี่ได้เนื้อแป้งปาท่องโก๋เราแบบนี้แล้วนะ สูตรนี้ไม่ต้องกลับก็ได้นะคะ ก็คือพักแป้งไว้เลย นี่ปิดไว้นะคะ เราให้เขานอนหลับฝันดี ปิดด้วยผ้านะคะ อีกรอบหนึ่ง ชุบ นอนหลับฝันดี พรุ่งนี้พอกันจ้า
ตื่นเช้ามานะคะ เราก็มาดู แป้งปาท่องโก๋ของเราท่านนั้นท่านโอ้โห โอ้ พร้อมจะทอดแล้วค่ะ มามามาเราก็จะมาโหย <laughs> โรยนะคะ โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละนะคะ แป้งนวลจะได้ไม่ติดนะคะ นวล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  นวลใส่มือใส่มือด้วยนะคะ แป้งปาท่องโก๋ของเราเห็นไหมคะ ชูบฟูหรือเราก็จะเอาออกมานะคะ ทอดทีละครึ่งก็ได้นะ เอาออกมาสักครึ่งก่อนกันนะคะนะคะ มันก็จะติดมือแบบนี้ ชึบชึบ ดึงดึงดึง ทำการคลึง จักหน่อยนะคะ ชึบ แป้งก็จะกระยืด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 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเองขอแบ่งก่อน แบ่งสักครึ่งเพราะว่าถาด เอเขียงที่รองเนี่ยมัน รู้สึกว่ามันเล็กไปนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งแล้วค่อยมา จะทำให้สวยโดยการตัดขอบก็ได้นะคะ แต่คุณเองไม่ชอบตัดเนาะอันนี้ก็ไปทอดได้นะ ทำให้สวยงามเราก็ตัดตรงนี้ออก อันนี้ก็ไปทอดได้ นี่แบ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่แบ่งครึ่ง ชึบ ชึบ แล้วก็มาแบ่งชึบ หั่นอย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย นี่เราจะมาแบ่งแบบนี้ ไอ้แบบนี้แล้วก็เอาน้ำนะคะ น้ำแตะ นะคะ แตะ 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 จากนั้นก็ ประกบกันค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บนะคะ เวลาทอดก็ แตะแตะตรงนี้นะคะ แล้วก็ยืดยืดออก แล้วก็ทอด เดี๋ยวเราไปลงทอดกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมัน นี่น้ำมันดอก รับส์นะคะ หรือคาโนล่าดอกเหลืองๆอ่ะ ผักกาดดอก ผักกาดดอกฝรั่งนะคะ ที่เขาจะเอาเมล็ดไปทำน้ำมันตัวนี้นะคะ น้ำมันคาโนล่าเนี่ย หรือ Rapsöl เนี่ยนะคะ มันจะทนความร้อนได้ดี นี่พอรู้สึกว่าร้อนเอาเทสสักหน่อยนะคะ เอา นี่ลงไปสักหนึ่งตัวน้อยๆ ใช้ตะเกียบนะคะ คีบคีบคีบ โอเคค่ะ เราก็มาเอาตัวอื่นลงไปเลย ยืดสักหน่อยนะคะ แล้วค่อยเอาลง ชึบจึบจึบ หนูน้อยลอยน้ำ จึบจึบ ตรงนี้กดตรงกลางยืดออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย จึบจึบจึบ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ทอด เห็นไหม ฟู ฟูล่องๆเลย เห็นไหม ฟูล่องๆขึ้นมาเลย ช่วยช่วยใช้ตะเกียบตีตีหน่อยนะ จะตีแรงเดี๋ยวเขาเจ็บนะคะ กระตุ้นกระตุ้นให้ ยีสต์ทำงานเห็นไหมฟูสวยเห็นค่ะ อุ้ยบางอันเล็กบางอันใหญ่ <laughs> ฟูสวยเลยค่ะทุกคน รอให้เหลืองทั้งสองด้านเนาะแล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดโอ้ยน่ากินมาก ทำง่ายไหมคะทุกคนเห็นไหมง่ายๆนะ ทำตอนคืนตื่นเช้ามาได้กินปาท่องโก๋ที่ฝีมือเราทำเอง โอ้โหเหลืองสวยฟูฟ่องเลยค่ะ ปุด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 เลย ตัวนี้ถ้าจะได้แล้วค่ะทุกคนแล้วก็ เอาไปพักนะคะใส่ จานที่ใส่รองกระดาษนะคะกระดาษซับมันเนาะ นี่สวยเชียวทุกคนอือหือ น่าทานมาก ชื่อพักลงไป นี่ รับไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ติดมือ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ <laughs> รับกี่ตัวดีคะมาค่ะมาค่ะแม่ค้าเปิดร้านแล้วค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะอู้สีสวยน่าทานไหมดูค่ะปาท่องโก๋ทำเองได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้อยู่เมืองนอกหาซื้อไม่ได้เราก็ทำทานเองนะคะสูตรนี้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ถ้าอยู่เยอรมันนะคะหรือว่าประเทศอื่นเนาะก็ใช้วานิลาโซสแบบนี้นะคะแทนได้เราไม่ต้องไปทำอ่าสังขยาก็ได้นะคะเราทำเองอันนี้เป็นกลิ่นวานิลาอร่อยมากนะคะคู่กันกับปาท่องโก๋เลยเห็นไหมจัดเสิร์ฟสวยๆน่าทานไหมคะมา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 อืมเดี๋ยว test ให้ดูสักตัวอ่ะ นี่ค่ะ ชู กรอบนอกนุ่มในอือหือดูค่ะ นี่ อืม อืม อร่อยมาก จิ้มกับซอสแบบนี้อือหือ อือหือจะเสิร์ฟให้คุณภาสวามี มากมาพอเบียนอายนะ
Probieren. Mm.
ชื่อ
Typ.
ชื่อใส่กัน
Mm. Mm. Mm.
อืมของโปรด
Mm.
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ชอบไหม
ชอบชอบมาก
<laughs> อืมอืมอืม อืม เลยค่ะ อืม
Mm.
<laughs> นิ้งทำอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
ครับ
So wie Thailand.
Besser.
โอ้ทำอร่อยกว่าเมืองไทย <laughs> ปาท่องโก๋ของเราทำเองง่ายๆ อร่อยกรอบนอกนุ่มใน ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารนะคะ แล้วก็ทำอาหารสนุกๆกับ T Ning in Germany ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ชื่อ รับสักชิ้นไหมคะ?